เพราะมือก็สั่นต้องขอโทษพี่ FC ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยพี่
อะไรเฮ้ย
แบบนั้นเลยที่ผมเจอ
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ถือพี่จะซูมไปหน่อยไม่ต้องไปไกลๆนะ
ครับ
นี่นะครับน้องเขาเจอไม่รู้ยิงปริศนาไม่รู้เป็นใครหรือเป็นผี นี่นะครับดู เดี๋ยวนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆดู นี่นะครับผมจะลองไปใกล้ๆที่เราเจอยิงปริศนานะครับนี่นะครับพี่ FC ครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะผมก็สั่นๆอยู่นะครับเพราะผมมากับน้องเขาแค่2 คนนะครับในค่ำคืนนี้ ถือให้พี่หน่อยถือให้พี่หน่อย เดี๋ยวจะไปใกล้ๆไปสำรวจใกล้ๆมันเป็นผีหรือเป็นหญิงปริศนาหรือว่าหญิงเร่ร่อนที่ไม่มีที่ไปเขามาจะอาจจะมาพักอยู่แถวบ่อนี้หรือเปล่าไปแล้วครับ กลัวไหม
กลัวครับ
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมากับพี่เดี๋ยวพี่จะไปพิสูจน์ใกล้ๆให้เราให้เห็นไปเลยว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะครับ
ตัวสั่นเลยครับ
ตอนนี้เจอแล้วนะครับ เฮ้ย
ฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ยินข่าวชาวบ้านบอกกันว่ามีผู้หญิงจมน้ำตายในบริเวณบ่อปลาที่ผมอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ และ ชาวบ้านเขาบอกว่าเวลาชาวบ้านมาหาปลานี่เจอ ดวงวิญญาณหรือว่าหญิงปริศนาผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ในค่ำคืนนี้ผมอยากจะมาพิสูจน์ลองดูว่าเป็นดวงวิญญาณผีหรือว่าหญิงปริศนาหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับน้องอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งอยากจะมาพิสูจน์กับผมด้วยเช่นกันครับมาเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อพจน์ครับ
ครับผมน้องเขาก็อยากจะลองมาพิสูจน์กับผมนะครับ ซึ่งเขาก็มาหาปลาบริเวณนี้เหมือนกันเขาก็เจอหญิงปริศนาที่เขาเจอนะครับผมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นดวงวิญญาณหรือว่าเป็นหญิงเร่ร่อนหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับน้องเขาบอกว่าน้องเขาข้องใจมากเขาก็เลยบอกผมมาว่าให้ลองมาพิสูจน์ หน้าที่ตรงนี้นะครับที่ผู้หญิงจมน้ำตายนะครับแต่ผมก็อยากจะรู้ว่ามันเป็น ในใจผมก็ว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ผุดไปเกิดนะครับหญิงสาวที่จมน้ำตายนะครับซึ่งไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหมน้อง
ครับ
ไปเลยครับ นี่นะครับผมก็มาถึงบ่อแล้วนะครับบ่อปลาที่ ผู้หญิงจมน้ำตายที่ชาวบ้านเขาบอกกันนะครับนี่ครับที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม ส่องให้ดูนะครับนี่ นะครับ กล้องอาจจะไกลนะครับ มันอาจจะมัวหน่อยนะครับพี่ FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งหมดแล้วนะครับเพราะเมื่อก่อนที่หน้าฝนนี้น้ำจะเต็มบ่อเลยนะครับจุดตรงนี้ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
อ๋ออย่างงั้นเราเดินสำรวจดูกันเรื่อยๆนะ ที่น้องเคยเจอผู้หญิงปริศนานี่อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคนี่น้องกำลังเดินสำรวจอยู่นะครับ มาอยู่ข้างๆพี่นี่เผื่อเจออะไรขึ้นมา โดยรอบก็เป็นอย่างนี้ เหนื่อยมากนะครับผมกว่าจะมาถึงบ่อปลาเพราะมันอยู่ไกลจากหมู่บ้านมากเลยครับ นี่ก็ประมาณ 2-3 ทุ่มแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้น้ำมันแห้ง หมดแล้ว น้องเคยมาหาปลาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมากับใคร
หากับพ่อกับพี่ครับ
อ๋อแล้วเจออะไรเปล่า
เจอกับ
เจออะไรครับ
ผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งครับ
อ๋อเจออยู่ตรงไหนเจออยู่ตรงไหน
เจ้านั้นครับ
อ๋อนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปดูทางนั้นน้องเขาบอกว่าน้องเขาเคยมาหาปลา แม่มากับแม่ใช่ไหมมากับแม่กับพี่ชาย
กับพ่อกับพี่
อ๋อพ่อหรือแม่
พ่อ
พ่อ กับพี่ชายเขานะครับและมากลางคืนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเขามากลางคืนแล้วเขาก็เจอหญิงปริศนานะครับ ตามบ่อปลานี่นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น หญิงที่จมน้ำตายครับดวงวิญญาณเขาน่าจะเฮี้ยนอยู่พอมานะครับแต่ยังไม่ได้ผุดไปเกิดนะครับ
หนึ่ง
นี่นะครับผมก็เดินสำรวจอยู่ ขอบบ่อปลานะครับ
พี่พี่พี่ พี่ด้วย รู้วะ
นี่นะครับ
อะไรวะ
โอ้นี่ก็เป็นป่าหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับก็มันโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยดีนะครับต้องขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมถ้าผมเจออะไรผมก็จะซูมให้พี่ๆ FC ได้เห็นกันนะครับ นี่ครับ ไป มันลกทางนู้นไปได้ไหมลองไป
อะไรวะ เออ
น้อง
บัก
นี่นะครับ ตอนนี้คงไม่มีปลาแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคนี่นะครับน้องเขาบอกว่าไม่มีปลาสมัยก่อนนานอย่างที่มาหาปลากับพ่อกับพี่ชาย
ก็เดือนก่อน
อ๋อเดินก่อนที่ยังตอนนั้นยังมีน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเค นี่นะครับผมก็พาพี่ๆ FC สำรวจไปเรื่อยๆนะครับถ้าเจออะไรก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆ FC ได้เห็นกันนะครับ เพราะมือก็สั่นต้องขอโทษพี่ๆ FC ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่
อะไรอะไรอะไรเฮ้ย
แบบนั้นเลยที่ผมเจอ
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ถือพี่จะซูมไปหน่อยไม่ต้องไปไกลๆนะ
ครับ
นี่นะครับน้องเขาเจอไม่รู้ยิงปริศนาไม่รู้เป็นใครหรือเป็นผี นี่นะครับดู เดี๋ยวนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆดู นี่นะครับผมจะลองไปใกล้ๆที่เราเจอยิงปริศนานะครับนี่นะครับพี่ FC ครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะผมก็สั่นๆอยู่นะครับเพราะผมมากับน้องเขาแค่2คนนะครับในค่ำคืนนี้ ถือให้พี่หน่อยถือให้พี่หน่อย เดี๋ยวจะไปใกล้ๆไปสำรวจใกล้ๆมันเป็นผีหรือเป็นหญิงปริศนาหรือว่าหญิงเร่ร่อนที่ไม่มีที่ไปเขามาจะอาจจะมาพักอยู่แถวบ่อนี้หรือเปล่าไปแล้วครับ กลัวไหม
กลัวครับ
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมากับพี่เดี๋ยวพี่จะไปพิสูจน์ใกล้ๆให้เราให้เห็นไปเลยว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะครับ
ตัวสั่นเลยครับ
ตอนนี้เจอนะครับ เฮ้ย
ฮะฮะ
เฮ้ยหายไปไหนวะ
ฮะ
เอาไปดูดิ น้องวิ่งไป นี่ หายไปแล้วนะครับพี่ FC ครับ เมื่อกี้เจออยู่ตรงไหนน้อง
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ไหนวะ ไหนไหนไหน เจอเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
ไหนวะ ในบ่อดูในบ่อนี้มีปะ
ไม่เจอครับพี่
เจอไหมหาดูให้รอบๆมันจะไปไหนได้ที่บ่อปลาอยู่แค่ตรงนี้
เจอ
มัน นี่นะครับผมเมื่อกี้เจอผู้หญิงปริศนาอยู่ตรงนั้นน้อง
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะเดินไปสำรวจข้างหน้าตอนนะครับเพราะถ้าเป็นคนนี้เราต้องเห็นนะครับ ไปเลยเนาะ
ใช่
นี่นะครับผมก็เดินเมื่อกี้ในบ่อเราก็ส่องไปไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่
โอเค ถ้าเป็นคนนี้เราต้องเจออยู่แล้วไม่ต้องกลัวน้องอยู่ข้างหลังพี่อาจจะโลกหน่อยนะครับเพราะในบ่อนี้ไม่มีใครมาแล้วนะครับไม่มีใครมาหาปลาแล้วนะครับ นี่นะครับ รกมากนะครับ เลยเพื่อทิ้ง มันรกเกินไปว่ะน้อง ไปสำรวจเพื่อพี่ๆ
ไปได้ไหม
FC ได้เห็นกันรกก็จะไปนะครับ นี่นะครับ เพราะไม่มีคนมาหาปลาแล้วนะครับตั้งแต่ได้ยินข่าวผู้หญิงตายนะครับแล้วน้องเขาก็เจอหญิงปริศนาผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผีหรือเป็นคนนะครับถ้าเป็นคนก็ผมก็ น่าจะมาขนาดนี้ก็น่าจะเจอนะครับเดี๋ยวไปพิสูจน์ให้พี่ๆ FC ได้เห็นอีกช็อตหนึ่งนะครับว่าเจออยู่ ไหนตรงไหนหรือเปล่าโอ้ยตันแล้วครับ โอ้โห ไปทางไหนน้องที่เคยมากับพ่อ
ไม่รู้ ก็
ถอยหลังไหม ไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่
ป่ารกเลยเนี่ย อันตรายด้วยไงไปน้องกลับหลัง โอเค นี่นะครับ ผมจะเดินวนกลับไปดูข้างหลังอีกทีหนึ่งครับที่เจอหญิงปริศนานะครับ เพราะข้างหน้ามันไปไม่ได้นะครับมันรกครับ นี่นะครับทางค่อนข้างลำบากมากเลยนะครับ ไม่ใช่ ผมก็อยากจะมาพิสูจน์ให้พี่ๆ FC ได้เห็นกันทุกคนนะครับ ที่เราเจอเมื่อกี้ณจุดนี้ใช่ไหม
ใช่
เราจะไปไหนได้ เราส่องไปดูที่บ่อปลาดิมีไหม
ไม่รู้
นี่นะครับบ่อปลาก็ไม่มีนะครับเพราะมันกล้องผมต้องขอโทษพี่ FC ทุกคนนะครับว่ากล้องผมไม่ค่อยชัด นะครับ ผมก็ไม่เห็นอะไรนะครับตอนนี้ นี่นะครับผมจะเดินสำรวจฝั่งนู้นอีกทีหนึ่ง บริเวณนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับ ดูให้รอบๆนะ กลัวไหมไม่ต้องกลัวหรอกนะ ผมก็อยากจะลองมาพิสูจน์ที่ชาวบ้านเขาลือกันว่าเจอผู้หญิงปริศนา หน้าที่บ่อปลาแห่งนี้นะครับ เจอไหม
ไม่ยังไม่เจอครับ
เรียกเขาจะ มาพัก
พี่
อะไรน้อง
ดูอันนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวจะลงไปเนาะหาทางลงนี่ลงไปพิสูจน์ดูดิ ดูดิมันเดินไปไหนดูดิดูดิดูดิ ดูดิ นี่นะครับถือกล้องถือไฟฉายจะซูมให้พี่ FC ได้เห็นหน่อย นี่นะครับ มา นี่มาเอาไฟฉายไปนี่ นี่นะครับนี่นะครับ ผมกับน้องเขาก็ไม่กล้าจะลงไปนะครับ นี่นะกล้องอาจจะมัวหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็น หญิงตายในบ่อปลานี้แน่ๆเลยยังไม่พูดไปเกิดนะครับพี่ FC ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปพิสูจน์ดูนะครับ
ไป
ไปให้เห็นเต็มตาเป็นคนหรือว่าเป็นผีนะครับจะลงไปนะครับ นี่นะครับโอ้ยทางลงก็ลำบากด้วยนะครับ ส่องไว้ส่องไว้ยังอยู่ไหม
อยู่ครับพี่
มานี่มานี่มานี่ เดินดีๆนะ
ครับ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่นะครับ
เดินไปแล้ว
ไม่รู้เดินไปไหนแล้วเดินไปไหนแล้วดู เร็วๆตามไปดูตามไปดู นี่นะครับ เฮ้ย มันจะเดินไปไหนวะ
ไม่
นี่นะครับ ไม่มีเงาเลยนะครับ ดูดิไปไหนดูดิดูดิไปไหน นี่นะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไป น้องระวังนะ กลัวไหมน้องไม่ต้องกลัวนะ ลองยิงกันหนังกระติกดิลองยิงกันหนังกระติกดิอยู่ไหม ลองยิงดู ลองยิงดู ยิงยิงยิง ยิงกันหนังกระติกดิว่าเป็นคนหรือเป็นผี บะที่หนึ่งอัคคิวยอ เอา ไปไหน ไม่โดนอีก วิ่งขึ้นมา เฮ้ย อุ้ย ไม่ทันวะไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะ
ไม่รู้ครับพี่
น้องกลัวไหมอย่าไปกลัวนะ มีหนังกระติกอยู่ใช่ไหมถ้าเจอยิงเลยนะรอบนี้
ใช่
เหนื่อยมากเลยนะครับพี่ FC ทุกคนครับผมไล่ โดนหนามโดนอะไรเกี่ยวหมดแล้วนะครับนี่ในตัวผมนะครับ นี่นะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ นี่นะครับที่ผมเจออยู่ตรงบ่อปลาเมื่อกี้นะครับผมเดินขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินสำรวจอีกรอบหนึ่งให้เห็นเต็มๆสองตาเลยไหมน้องไป
ใช่ครับมา
เอาอย่างนี้เลย ส่องตรงบ่อปลานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้วนะ
ไหนไหนไหน
เหมือนเดิมเลยพี่
เหมือนเดิมไหนกล้องไม่ชัดว่ะไหนส่องไฟฉายพี่ดิพี่จะซูม
นั่นนั่น เอาเลยพี่
ไหนไหน นี่นะครับ ไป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  ไปไปไป ไปไปทางนี้ทางนั้นมันเปลี่ยน มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ดูดิส่องดูดิยังอยู่ที่เดิมป่ะ
อยู่พี่อยู่
ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับ นี่นะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับเดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆเลยนะครับ ไปไป ไป เฮ้ยมันเดินไปไหนวะมันเดินไปไหนวะ ดูดิดูดิดูดิ นี่นะครับนี่นะครับ มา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  กล้องไม่ชัดทีนะครับขอโทษพี่ FC ทุกทีทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะไปพิสูจน์ให้พี่ FC ได้เห็นว่ามันเป็นคนหรือเป็นผีนะครับ ไป ไป นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะพาเดินไปไหนนะครับ นี่นะครับ
พี่คืนแล้ว
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวดูมันดูมันดูมัน ดูมันจะไปใกล้ๆ เดี๋ยวมันเผื่อเป็นคนแล้วมันจะทำร้ายเรา ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นโอ้โห มีแต่อาบน้ำ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับมา
พี่
เฮ้ย ไหนเมื่อกี้มันขึ้นมาตรงไหน
มาตรงนี้ครับพี่
ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ ไหนไล่ดิไล่ดิมันไปไหนครับ ดูดิส่องดีๆน้องส่องดีๆส่องให้ทั่ว มันจะไปไหนได้ พี่บอกไป เฮ้ยไปไหนวะ ไม่ไหวแล้วเว้ยตามหาอย่างงี้ เอางี้ อันนี้ก่อนมานี่ก่อน กลับมานี่กลับมานี่เดี๋ยวดูมันดูมันคอยดูมัน ว่ามันจะโผล่ไหม ถ้าโผล่มายิงกันหนังสติ๊กเลยนะ
ครับ
นี่นะครับมันเดินมาตรงนี้มันก็หายไปผมไปสำรวจตรงนู้นก็ไม่เจออะไรแล้วนะครับตอนนี้ผมกับน้องเขาก็จะเดินกลับไปสำรวจ อีกรอบเดินกลับมาข้างหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับน้องมานี่ มาข้างพี่นี่ มันมืดนี่มันเสี่ยง มานี่มานี่ มานี่มานี่ เหนื่อยมากนะครับเดินตามล่าผู้หญิงปริศนาคนนี้ เดี๋ยวเราลงนี้เลยนะ
ครับ
ทางนู้นก็ไม่เจอแล้ว
อืม ดีพี่
มาตัดมาตัดที่ มาตัดที่เนลลี่ทิกเนลลี่ทอทิก
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
นู่น
ที่เดิมแล้ว เดี๋ยว ก่อนนะครับ เฮ้ยแล้วนะครับ มานี่มานี่มานี่ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่ปะ
อยู่
เดี๋ยว กล้องไม่ค่อยชัดด้วยนะครับถือพี่หน่อยถือพี่แป๊บนึง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน พี่จะไปใกล้เลย พี่จะไปสำรวจ ไปตามล่าเลย อยู่ไหม
อยู่
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปใกล้เลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ไหม ยิงกันหนังสติ๊กเลยยิงกันหนังสติ๊กเลย เฮ้ยเฮ้ยมันชี้หน้าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องมันอยู่ใกล้พี่มันชี้หน้าไปขึ้นไปขึ้นไปหามันขึ้นไปหามันใจเย็นระวังระวังระวัง นี่นะครับนี่นะครับ เดินไปแล้วมันเดินไปแล้วขึ้นไปขึ้นไปน้องขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ระวังระวังระวัง ขึ้นไป ขึ้นไปเร็วเร็วขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวไม่ทัน มันจะไปไหนแล้วของมัน เฮ้ย ไหนวะ เจอไหม
ไม่เจอแล้วพี่
วิ่งไล่นี้ทั้งคืนก็คงไม่ทันแน่ๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะครับผมก็อยากจะรู้ เดี๋ยววันหลังผมจะมาพิสูจน์ชวนอาจารย์ดูกับมิสเตอร์แฟรงค์มาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในค่ำคืนนี้ผมก็จะปิดกล้องแค่หน้าที่ตรงนี้เพราะผมตามไปตลอดตามใกล้ถึงก็หายตามใกล้ถึงก็หายนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะปิดกล้องนี้ถ้าพี่ FC ทุกคนเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้กับน้องผมคนนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ ครับงั้นปิดกล้องนะน้อง
ครับ
เดี๋ยววันหลังพี่จะมาพิสูจน์ใหม่ ไปครับ